และรถเข้าใหม่ในวันนี้ HAVAL JOLION Sport HEV Hybrid ที่แรงที่สุดในตลาดกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า กลายเป็นรถที่น่าสนใจขึ้นมาไม่น้อย เพราะราคาสำหรับเจ้าคันนี้เป็นรุ่นน้องสุดร้อนแรงอย่าง Toyota Yaris Cross มาดูรถในราคา ห้าแสน กลาง แล้วขับสนุกขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วคุ้มค่ามากๆ แล้ววันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับรถคันนี้ในราคาสุดคุ้มและแสนประหยัดน้ำมัน HAVAL JOLION Sport แคมเปญราคาวันนี้ถ้าคุณซื้อสดเหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท detail option ตัวรถเป็นไงไปดูกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเลรถบ้านรถบ้านแท้รถยนต์มือสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้แนะนำรถน่าใช้ option จัดเต็มอีกหนึ่งคันนะครับ HAVAL JOLION Hybrid ปี สองพันยี่สิบสอง รถมือเดียวป้ายแดงประวัติดีเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กว่าโล ได้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร บวกมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดหลังคาซันรูฟรูปแบบพาโนรามาเปิดปิดด้วยไฟฟ้าล้ออัลลอยทูโทน สิบแปด นิ้วสีขาวสวยเดิมทั้งคันไม่เคยประสบอุบัติเหตุริ้วรอยใดๆ สีสันเต็ม มีกล้องถอยนะครับ แล้วก็กล้องหน้ากล้อง สามร้อยหกสิบ รอบคัน ภายในนะ ถุงเดิมซีลเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย นะครับ นะคอนโซลนะครับ ถุงเดิมโรงงานยังไม่ได้แกะ ซีลหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว นะ ถุงเดิมโรงงานยังอยู่ สภาพใหม่มาก มาดูในส่วนของการขับขี่นะครับ คันนี้อัตราเร่งดีนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ มีแผ่น pop-up ที่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ภายในตกแต่งได้สวยหรูสะอาดดูดี สภาพใหม่เหมือนป้ายแดง ไร้ตำหนิเบาะสมบูรณ์ ด้านหลังก็ไม่แพ้ด้านหน้าดีไซน์หรูล้ำทันสมัย มีโลโก้ฮาวาน กับที่พักแขนและแอร์ตอนหลังคอนโซลหน้าสีดำตัดด้วยสีโกเป็นหนังหุ้ม ระบบควบคุมแอร์กับหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมเบาะไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สาม จุด ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และอื่นๆอีกมากมาย โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า สาม หก สอง สาม